สวัสดีครับท่านผู้ ชมทุกท่านที่ดูช่อง YouTube นาคบัว วันนี้ทางช่องนาคบัวพาท่านมารู้จัก กับช่างประปาประจำหมู่บ้าน หมู่ สิบเก้า บ้านคลองวะไร่ ตำบลบารกรรม อำเภอบารกรรม จังหวัดพิษณุโลก ชื่อช่างเชษฐ์ เดี๋ยวเรา เข้าไปพูดคุยและ เอ่อสอบถามความเป็นมาของช่างเชษฐ์กันดีกว่าครับ เชษฐ์ช่างเชษฐ์เหรอช่างประปา ช่างประปาประจำหมู่สิบเก้า ของวัดไร่เหนือ
ครับ
ก็อยู่ดูแลนี่มานานแล้วเหรอ
นานแล้วครับ
กี่ปีอ่ะ
หกสิบกว่าปีได้
สิบกว่าปีก่อนหน้านั้นมีคนอยู่ไหม
ไม่มีเพราะยังยังไม่ เขาเรียกอะไรนะ ยังไม่มีงบแบบจ้างให้
อ๋อ
ค่าดูแลอะไรเงี้ย
พอมีงบเราก็เข้ามาเป็นคนแรกเลย
ครับ
สิบกว่าปีแล้วสิบห้าสิบหก
ได้พี่
อ๋อ
รุ่นผู้ใหญ่คมยังไม่ตายนานแล้ว
อ๋อ
ผู้ใหญ่เก่า
ประปาหมู่บ้านครับท่านผู้ชม คุณวิเชษฐ์ ดูแลสะอาดมากเลยอ่ะ แล้วก็มีเนี่ยเครื่องปรับ ตั้งวอลลุ่มไว้นาฬิกาติด แล้วสะอาดมากครับแล้วต้นไม้มงคลเยอะแยะเลย
กองน้ำสองชั้น
มี อันนี้กองน้ำสองชั้นเหรอ ไอ้นนไอ้นนก็คือ
อันนู้น น้ำขึ้นแล้วก็ให้ชาวบ้านใช้
อ๋อกองเสร็จแล้วเอาขึ้นไปเก็บโน่น
ครับกองเสร็จแล้วลงไปแทงนู้นและนู้นดูขึ้น
อ๋อ อ๋อ ลงลงไปแทงไหน
แทงนู้นนะที่มีนู้นนะครับ
แทงขาวๆนั่นเหรอ
ครับแล้วก็
อ๋อแทงปูนขาวนู่น
ครับแล้วก็ปั๊มดูดขึ้นนี่ที
แล้วก็ปั๊มดันดันขึ้นไดโวดันขึ้นไปบนโน่น แล้วก็ไปแจกใช้ความสูงเนี่ยดันส่งชาวบ้าน
ปล่อยให้ชาวบ้านใช้
ไกลได้กี่โล
นี่ถึง บ้านดับเบิ้มอ่ะ หมอแจ้วน่ะ
โอ
ภูสม้ศักดิ์เนี่ยหมดอ่ะ
ถึงโน่นเลยเหรอ
ดังครับ
โอ้ไกลอะเนี่ยแล้วก็ เราก็ดูแลอยู่คนเดียว
ครับ
ไอ้นี่เขียวสีฟ้านี่คือเรียกอะไร
เครื่องกรองน้ำ
เครื่องกรองน้ำสมัยใหม่เลยใช่ไหม
ครับสมัยใหม่มีเติมคลอรีนกับสารส้ม
เพิ่ง ก่อนหน้านั้นใช่ตัวนี้ไหม
และตัวเก่านู่นครับระเบิดตัวนู้น
ตัวเก่าที่เป็น ปูนวงปูนอย่างเดียวนะ
ครับแล้วเนี่ยนะที่น้ำลงตรงนี้ด้วย
อ๋อ
ทีนี้เพิ่งมานั่นใหม่
อันนี้เพิ่งมาก็เป็น สามชั้นสี่ชั้นเลยทีเนี้ย สามรอบสี่รอบเลยกองกันนะ หมู่สิบเก้าบ้าน เอ่อคลองวัดไร่เหนือ อำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก เป็นหมู่เป็นประปาที่สะอาดมากเลยแล้วคุณวิเชษฐ์ ดูแลนี่ครับปลูกเขาเรียก ไม้มงคลแล้วก็ เนี่ยอันนี้ปัดหลังควาน ขายมีคนมาซื้อมาจับจ่ายแล้วเป็นไม้ประดับแล้วก็เป็นไม้ขับไล่
ขาย
สิ่งที่ไม่ดีแล้วเท่าไหร่ที่เขาซื้อกันนะ
แล้วแต่ครับ
แล้วแต่จะให้เรา
ครับ
ไม่ให้เราก็ไม่ว่า
ครับแจกมั่งอะไรมั่ง
แจกมั่งอะไรมั่งครับเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยคุณพิเชษ
เราเพาะได้อยู่แล้ว
มีแต่สิ่งดีๆอ๋อเราเพาะได้ไปเรื่อยแต่ถ้าคนไม่รักจริงๆนี่มันมันไม่งามไม่
ครับ ครับ
สะอาดอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ถือว่าเนี่ยสะสะอาดงามมากเลย มีไม้มงคลหลายอย่าง ที่มะเขือพวงก็มี <laughs> มะเขือพวงลูกยังดกพวงยังใหญ่เลยนะ คุณพิเชษนี่โอ้สุดยอดเลยสุดยอดนักประปาช่างประปาประจำหมู่บ้าน ถ้ามีการประกวดเนี่ยผมว่าคุณพิเชษต้องได้อันดับหนึ่งแน่เพราะว่าประปาหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านในเขตอำเภอบางกำเนี่ย จะสู้ที่นี่ไม่ได้อันนี้มันเป็นแผงโซล่าเซลล์เนี่ย
ครับ
เอาเอาใช้ไฟ
ใช้ไฟร่วมกับตัวนี้ ที่ดึงขึ้นจะเป็น
อ๋อ อ๋อ
มันจะได้ลด
กลางวันก็ใช้ตัวนี้
ใช้ร่วมกัน
ใช้ร่วมกันเลยเหรอ ก็ค่าไฟก็ไม่แพงแรงเนี่ยอ๋อ
ครับหมื่นกว่าบาท แต่หน้านี้หมื่นกว่าบาทแต่หน้าฝนก็ไม่ถึงหมื่น
แล้วก็ อ๋อ ก็ก็ โอ้มีโซล่าเซลล์ครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นประปาแห่งแรกก็บอกเนี่ยในเขตอำเภอบางกำเนี่ย ที่ที่ที่ติดโซล่าเซลล์เนี่ย สิบสามแผ่น แผ่นโซล่าเซลล์ครับท่านผู้ชมแล้วเนี่ยหมู่บ้านหมู่สิบเก้า คุณพิเชษเป็นช่างประปาประจำหมู่บ้านแล้วก็ทำความสะอาดมากมีไม้มงคลเยอะแยะเลย
ผักสวนครัวทุกอย่าง
ผักสวนครัวรัวกินได้ผักขยงก็มีเดี๋ยวพาไปดูผักขยงนี่นี่นางกวักนางกวักขาวเหรอ นางกวักขาว เป็นพุ่มสวยงามมากโปยเสียหน่อยเนี่ย
ครับผม
โอ้โหออกแปดดอกก็รวยเมื่อนั้นแล้วเนี่ย <laughs> ออกแปดดอกเมื่อไรก็รวยเมื่อนั้นเลยเนี่ย
ล้อมันออก
สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมกันได้นะครับหมู่บ้านอื่น จะให้ คนดูแลหมู่ป่าป่าก็มาเรียนรู้จากเป็นสถานที่เรียนรู้ได้ที่นี่ที่คุณพิเชษฐ์พุ่มนี้ยังสวยเลยเนี่ย สวยมากเลย โอ้ผักผักขยงของแท้ ของแท้หอม หอมฉุยเลยครับ สุดยอด อืมผักขยงแท้ๆเลย ใครอยากจะกินผักขยงสดๆก็มานี่ ซื้อมาแบ่งกินได้เลย ครับในเครื่องกรองน้ำ กรองระดับที่หนึ่งที่สองเนี่ยนะมีสองสองรอบ ไว้นี่ แล้วก็ไดโวตัวนี้ ไดโวตัวนี้ครับ มันขึ้นแทง แทงเก็บน้ำประปา มีผักสวนครัวมีหัวละพา มะเขือส้มมะละกอครับ ประปาหมู่บ้านหมู่สิบเก้า ช่างพิเชษช่างประจำประปาหมู่บ้านหมู่สิบเก้า บ้านของวะไร่เหนือ สุดยอดเลยเตี้ยเลยเนี่ย ผักสวนครัวทุกอย่างเลยเราสะอาดเดินไปทุกมุมนี่สะอาดหมด มะละกอเตี้ยก็มี โอ้โห เรียนรู้ได้เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ วันนี้ช่องนาคบัวพาท่านมาดูใกล้ๆกะเพราข้อครัวตะไคร้ เหนื่อยไหมคุณพิเชษทำวันๆเนี่ยเหนื่อยไหม
ไม่ได้ทำทั้งวันนะครับ
เหรอหมายถึงทำทำดูแลพวกเนี้ย
เอา เอาช่วงเช้าเย็น
คุณพิเชษมาอายุเท่าไหร่เนี่ย
ๆสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
ครับ
เป็นคนที่ไหน
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์มาได้แฟนอยู่ที่นี่
ครับ
ก็เลยเป็นคนที่นี่นานอยู่นานแล้วมานานแล้ว ก็ขอบคุณคุณพิเชษมากที่ให้โอกาสมาช่อง YouTube นาคบัวมาบันทึกสิ่งดีๆ
ครับ
ไปนำเสนอเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับ ป่าปาหมู่บ้านอื่นๆในเขตตำบลในเขตตำบลบารกรรมและในเขตอำเภอบารกรรมรวมทั้งจังหวัดอื่นๆ
ครับ
ถ้าอยากจะเรียนรู้เรียนอะไรก็ มามาดูได้ยินดี
ครับ
ยินดีแนะนำยินดี ที่จะให้ความรู้ ก็ประปาแตกตรงไหนก็ซ่อมกัน
ครับ
กลางวันกลางคืนเรียกได้
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เพราะอะไรเราพร้อมทำทุกเวลา
อ๋อ เรามีอะไรเรามีของ
ซื้ออะไรมา
ไปซ่อมให้เลย
ครับ
มีมีไปรอแล้ว
ครับ
ครับขอบคุณคุณพิเชษมากครับ
ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของ ประปาหมู่บ้าน พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ